เราอาจคุ้นเคยกันดีกับคำว่ากินดีอยู่ดีมีสุข คำนี้ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องง่าย แต่บางครั้งสำหรับผู้สูงวัย การกินให้ดีอาจไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิดนะคะ ผู้สูงวัยหลายท่านอาจรู้สึกว่ารับประทานอาหารได้ไม่ดีเหมือนเดิม เคี้ยวเนื้อสัตว์หรืออาหารที่มีเนื้อแข็งได้ลำบาก ต้องรับประทานอาหารนิ่มๆ เวลากลืนอาหารอาจรู้สึกว่ากลืนได้ไม่หมดในครั้งเดียว ต้องกลืนซ้ำหลายครั้ง และอาจมีการไอสำลักขณะดื่มน้ำหรือรับประทานอาหารร่วมด้วย อาการเหล่านี้มักมีสาเหตุจากความสามารถในการเคี้ยวและการกลืนที่เปลี่ยนแปลงไป เนื่องจากผู้สูงวัยมักมีปัญหาสุขภาพฟันและเหงือก ร่วมกับมีอาการปากแห้งน้ำลายแห้ง อาจเป็นผลจากยาบางชนิดที่รับประทานอยู่ จึงทำให้การเคี้ยวไม่มีประสิทธิภาพค่ะ ส่วนการกลืนที่เปลี่ยนแปลงไปนั้น เป็นผลจากกล้ามเนื้อที่ใช้ในการกลืนอ่อนแรงลง และมักทำงานไม่สัมพันธ์กับการหายใจ จึงทำให้มีการไอสำลักได้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงดังกล่าว จึงทำให้ผู้สูงอายุมักรับประทานอาหารได้น้อยลง ร่างกายขาดสารอาหาร ไม่มีเรี่ยวแรงในการทำกิจกรรมต่างๆได้ดังเดิม และที่น่าเป็นห่วงคือ ถ้าหากมีการสำลักเข้าสู่ทางเดินหายใจ อาจทำให้เกิดโรคปอดอักเสบติดเชื้อ จนต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลได้ค่ะ ข้อควรปฏิบัติในการรับประทานอาหารเพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้สูงวัยมีดังต่อไปนี้ค่ะ ควรรับประทานอาหารคำเล็กๆ ช้าๆ เคี้ยวให้ละเอียด และไม่พูดคุยขณะรับประทานอาหารนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดและอาหารที่ระคายคอ เช่นของทอดกรอบต่างๆ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีเนื้อผสมมากกว่าหนึ่งชนิด เช่น รับประทานเส้นก๋วยเตี๋ยวพร้อมน้ำแกง เพราะอาจทำให้สำลักได้ง่าย รักษาความสะอาดช่องปากอยู่เสมอ หากมีปัญหาสุขภาพเหงือกและฟัน ควรรีบปรึกษาทันตแพทย์ อย่าปล่อยทิ้งไว้ สำหรับผู้สูงวัยที่ต้องมีผู้ดูแลป้อนอาหารให้ ผู้ดูแลควรป้อนอาหารในระดับเดียวกัน เพื่อไม่ให้ผู้สูงวัยต้องเงยหน้าขณะรับประทานอาหาร เนื่องจากเพิ่มความเสี่ยงต่อการสำลัก การรับประทานอาหารได้ดีและปลอดภัย จะช่วยเพิ่มความสุขในการรับประทาน และทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้สูงวัยได้นะคะ หากท่านรู้สึกมีอาการกลืนลำบาก ควรปรึกษาแพทย์ เพื่อทำการตรวจประเมินหาสาเหตุ และรับการรักษาที่เหมาะสม สามารถติดต่อได้ที่หน่วยตรวจโรคเวชศาสตร์ฟื้นฟู ตึกศรีสังวาลชั้นหนึ่ง โรงพยาบาลศิริราช สำหรับวันนี้หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ